สื่อสารไม่เคยมั่นใจจะพูดทีไรคิดประโยคไม่ออกค่ะ วันนี้นะคะพลอยมีประโยคสวยๆให้คุณสื่อสารได้อย่างมั่นใจ ฝึกพูดฝึกใช้ไปพร้อมพลอยค่ะอ่ะ ถ้าพร้อมแล้วพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปค่ะ ประโยคที่หนึ่งนะคะ เธอไม่รู้ตัวหรอกว่าตัวเองอ่ะน่ารักขนาดไหน You don't know how lovely you are. You don't know how lovely you are. คำว่า lovely นะคะ lovely ที่เราพูดกันนะคะ lovely มี v นิดนึง lovely lovely You don't know how lovely you are. How lovely are you ไม่ใช่ how lovely you are. You don't know how lovely you are. เธอไม่รู้หรอกว่าเธอน่ารักขนาดไหน ประโยคนี้นะคะมี pattern ซ่อนอยู่ค่ะ ลองดูดีๆนะคะ มันคือ you don't know how แล้วก็บวกคำ adjective นะคะ แล้วก็ you are เธอไม่รู้ตัวหรอกว่าเธอ จุดๆๆแค่ไหน สมมติว่าเธอไม่รู้หรอกว่าเธอสวยแค่ไหน You don't know how beautiful you are. You don't know how beautiful you are. เห็นไหมคุณเห็น pattern คุณแกะประโยคนะคะ แล้วคุณสร้างประโยคของตัวเอง คุณจะได้อีก หนึ่งพัน ประโยคนะคะ จาก หนึ่ง ประโยคเดียวนี้อ่ะสมมติว่าเธอไม่รู้หรอกว่าเธอน่ารักขนาดไหน You don't know how cute you are. You don't know how cute you are. อีกคำหนึ่งคำว่า adorable adorable ก็แปลว่าน่ารักแบบน่าทะนุถนอมนะคะ น่าเอ็นดูอย่างเงี้ย You don't know how adorable you are. You don't know how adorable you are. เนี่ยชาว EnglishsmilE ทุกคนนะคะ เป็นคน nice มากเลยอะ You don't know how nice you are. You don't know how nice you are. อ่า ประโยคนี้ผ่านไหมคะ ถ้าผ่านแล้วไปต่อนะคะ ประโยคต่อไปค่ะ ตามใจเลยแก อ่า แกกินหมูกินไก่กินปลากินเป็ดดี เอาอะไรดี แล้วก็แบบแล้วแต่แก It's up to you. It's up to you เวลาอ่านนะคะ ให้อ่านเชื่อมเสียงนิดนึงถ้าเราพูดเร็ว It's up to you. It's up It's up to you. It's up to you. It's up to you. แล้วแต่แกเลย แกเลือกเลยค่ะ ฉันกินได้หมด อ่ะ โอเค มันไม่สำคัญหรอก เรานะคะเป็นท้องเสียค่ะ เราก็แบบหน้ายู่มากเลย เพื่อนก็ถามว่าแกเป็นไร แกเป็นไร แล้วแบบแกไม่ต้องสนใจไม่มีอะไร It doesn't matter มันไม่สำคัญ It doesn't matter วงเล็บไม่อยากอธิบายท้องเสียตอนเช้า It doesn't matter. It doesn't matter. It doesn't matter คำว่า matter นะคะ สามารถอ่านได้ว่า matter หรือ matter ก็ได้นะคะ ถ้าแบบอเมริกันเนี่ย ตัว t อยู่ระหว่างเสียงสระนะคะ จะออกเป็นดอเด็ก matter. It doesn't matter. It doesn't matter. It doesn't matter อ่า ลองทำเสียงนี้สำเนียงนี้นะคะ คุณจะได้ฝึกไปอย่างเต็มที่นะคะ พอได้แล้วนะคะ ได้แล้วไปต่อค่ะ เธอคาดหวังให้ฉันพูดว่าอะไร เธอคาดหวังให้ฉันพูดว่าอะไร ฉันควรจะตอบยังไงดี เพื่อนนะคะ ไม่ได้เจอกันนานเนาะ เพื่อนก็เดินมาแบบแกช่วงนี้ดูอวบอิ่มเนาะ ดูแบบตุ้ยนุ้ยเบาๆนะ เราก็แบบ What do you expect me to say? What do you expect me to say? ฉันควรจะพูดว่าอะไรดีเนี่ยแก นานๆไม่เจอกันทีแกทักทีนึงนี่บอกฉันจะมัมตุยนุ้ยเหรอแอบงอนนิดนึง What do you expect me to say? What do you expect me to say? ตัวอย่างประโยคการใช้นะคะก็คือว่าเนี่ยสมมติว่ามีคู่รักคู่หนึ่งนะคะเขาทะเลาะกันเนาะคนนึงก็บอกว่าตัวเองถูกอีกคนนึงก็บอกว่าตัวเองถูกนะคะแล้วก็ต่างคนต่างก็รอคำขอโทษซึ่งกันและกันแต่ว่าคนที่แบบไม่อยากพูดขอโทษอ่ะเราก็แบบมีประชดนิดนึง What do you expect me to say? What do you expect me to say? What do you expect me to say? อ่าเนี่ยสถานการณ์จะประมาณนี้ What do you expect me to say เนี่ยก็อย่างเช่นเธอเธออยากจะให้ฉันพูดว่าอะไรอ่ะกับเหตุการณ์เนี้ยให้ฉันด่าเหรอให้ฉันว่าเหรอให้ฉันขอโทษเหรอแบบนี้นะคะเนี่ยคือ What do you expect me to say คำว่า expect expect แปลว่าคาดหวัง expect I expect you to do what I said. I expect you to do what I said. ฉันคาดหวังว่าเธอจะทำแบบที่ฉันบอก I expect you to do what I said อืมแบบนี้นะคะ ต่อไปต่อไปพอเราได้ประโยคนี้นะ What do you expect me to say? เธออยากจะให้ฉันพูดว่าอะไรเหรอถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นเธออยากให้ฉันทำอะไรเหรอคาดหวังให้ฉันทำอะไรเหรอ What do you expect me to do? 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 อ่าสมมติว่าเราจะเปลี่ยนคำว่า do กับ say เบื่อแล้วไม่ใช้ใช้คำว่าเชื่อเธออยากให้ฉันเชื่ออะไรเธอเล่ามาเนี่ยให้ฉันเชื่อเรื่องผีเหรอ What do you expect me to believe? What do you expect me to believe? What do you expect me to believe? พลอยพูดหลายรอบนะให้คุณจำประโยคได้นะเวลาที่คุณจำได้เนี่ยคุณจะเหมือนแบบมีเนื้อร้องคาราโอเกะอยู่ในหัวที่วนอยู่นะคะคุณไม่ต้องดูเนื้อแล้วคุณก็แบบพูดได้เลยการที่เราพูดได้ไม่ได้เราเอาโน้ตมาอ่านนะคะแล้วก็แบบอ๋อฉันได้แต่ว่าประโยคนี้มันต้องอยู่ในหัวคุณแล้วคุณต้องเล่นแบบสลับกลับไปกลับมา What do you expect me to say? What do you expect me to sing? What do you expect me to do? What do you expect me to learn? What do you expect me to study? นี่แบบนี้นะคะแบบนี้คือการที่คุณจะมีความมั่นใจในการสื่อสารต่อไปนะคะคำว่าใครจะสนน่ะใครจะสน who cares ฝรั่งชอบพูดเนาะสมมติว่าเวลาที่เราจะใช้ชีวิตเนี่ยเราก็ใช้ในชีวิตในแบบของเราเนาะใช่ไหม It's your life anyway, so who cares? ทำไปเถอะอยากใส่บิกินี่ใช่ไหมตอนอายุสัก สามสิบ สี่สิบเนี่ยใส่ไปเถอะ who cares? ใครจะสนใส่ไปเลย who cares? แบบนี้นะคะ who cares? ต่อไปนะคะประโยคนี้ค่ะจะให้ฉันทำยังไงล่ะ What do you want me to do? What do you want me to do? ประโยคนี้คือแบบทะเลาะกันนะคะแบบว่ากับเพื่อนฝรั่งเนาะสรุปแกอยากให้ฉันทำอะไรแกจะให้ฉันทำอะไรแกบอกมาเลยฉันทำมันร้อยอย่างอ่ะเนี่ยแกไม่แฮปปี้สักที What do you want me to do? What do you want me to do? เวลาฝึกนะคะฝึกใช้อารมณ์นะคะคุณจะได้จำได้เราจะจำจากอารมณ์เราจำเรื่องเก่าๆเรื่องราวเก่าๆกับแฟนเก่าคนเก่าเพื่อนเก่าได้เพราะมันมีอารมณ์ในสถานการณ์นั้นนะคะดังนั้นเวลาที่คุณฝึกพร้อมพลอยเนี่ยคุณใส่อารมณ์เข้าไปด้วยนะคะคุณจะได้จำได้โอเคนะ Oh, what do you want me to do? ทะเลาะกันทะเลาะกัน What do you want me to do? อ่าโอเคโมโหนิดนึงนะคะจริงๆประโยคนี้นะคะมันคล้ายๆกับประโยคเมื่อกี้ที่เราเรียนเนาะอ่ะ What do you want me to do กับนี่ค่ะ What do you expect me to say? What do you บวก verb me to บวก verb อีกครั้งนะคะ verb กับ verb เนี่ย what do you บวก verb me to บวก verb นะคะอ่ะประโยคก็คือ what do you want me to do? What do you want me to say? What do you want me to believe? อ่ะถ้าเบื่อเมื่อกี้นะคะ ก็สามารถเปลี่ยนมาใช้ประโยคนี้ What do you expect me to do? What do you expect me to say? What do you expect me to believe? เวลาที่เราโมโหอะถ้าเราไม่มีประโยคพวกนี้ไว้รองรับอารมณ์เรานะคะ เราอาจจะแบบโวยวายนะคะแล้วก็ใช้คำหยาบคายนะ ดังนั้นเนี่ย ประโยคพวกนี้นะคะ ก็ฝึกไว้เอา Englishsmile ต้องมีภาษาอังกฤษหลายอารมณ์นะคะ อารมณ์ดีบ้าง อารมณ์เหวี่ยงบ้างนะคะ ผสมกันค่ะ อาหารถูกปากถูกใจไหมคะอ่าเวลาที่เราถามเพื่อนฝรั่งเนาะ Did the food meet your expectation? ถ้าเป็นคำถามที่ต้องการตอบ yes หรือตอบ no นะคะ ข้างท้ายเนี่ยจะดังนิดนึงนะ อย่างเช่น expectation ก็จะเป็น expectation <laughs> เป็นชั้นข้างหลังนะคะ คนตอบจะได้ตอบว่า เออ เออ ใช่หรือไม่ใช่นะคะ Did the food meet your expectation? Did the food meet your expectation? เราแสดงความสนใจสงสัยอยากรู้ว่าว่าอร่อยไหมเนี่ย ฮะ อร่อยไหม Did the food meet your expectation? Did the food meet your expectation? ถ้าดูคุ้นๆนะคะคำว่า expectation expectation เนี่ยแปลว่าความคาดหวัง มันมี verb ตัวหนึ่งที่แปลว่าคาดหวัง เราเรียนเมื่อกี้นะคะถ้าจำได้คือ expect expect ดังนั้น verb expect คำนามคือ expectation expectation สมมติเราเป็นเจ้าของร้านอาหารนะคะร้านเราเนี่ยรีวิวดีมาก ฝรั่งก็มากินแบบว่าเนี่ยฉันมาเพราะรีวิว พอเขากินเสร็จเราก็เดินเข้าไปหาเขาค่ะถามว่า เออ อาหารถูกปากถูกใจแบบที่คิดไว้ไหมคะ Did the food meet your expectation? สังเกตเวลาแปลนะคะ พอจะไม่แปลตรงตัวเนาะ Did the food meet your expectation เนี่ย ถ้าแปลตรงตัวอาหารนี้พบกับความคาดหวังของคุณไหม แปลแบบนี้คนไทยก็งงเนาะ อาหารนี้พบกับความคาดหวังของคุณไหม งงนะ เหมือนแบบเป็นเรื่องเล่าอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ดังนั้นเนี่ยแปลแบบภาษาพูดเนาะ แบบที่เราเข้าใจ อาหารนี้ถูกปากถูกใจไหมคะ เวลาเป็นภาษาอังกฤษ Did the food meet your expectation? ภาษาไทย อาหารถูกปากถูกใจไหมคะ แบบนี้นะ โอเคนะ เข้าใจกัน ต่อไปนะคะ ประโยคนี้นะคะ ถ้าเพื่อนเนี่ยแบบลังเลซ่าแล้วแบบสั่นๆ จีบไม่จีบ จีบไม่จีบดีนะ เราก็แบบเป็นสายผลักดันเพื่อนนะ ไปเลยแก ลุย go for it, go for it, go for it จัดเลยค่ะ ถ้าจัดเลยเนี่ยมีโอกาส ห้าสิบ ห้าสิบ แต่ถ้าไม่จัดเลยเนี่ยมีโอกาสสูงนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าชอบอะไร ถ้าอยากได้อะไรต้อง go for it, go for it แอบต่อไปต่อไปต่อไปนะคะ เฮ้ย ไม่มีใครบอกเลยว่ามันง่าย แต่ก็ไม่มีใครพูดนะว่ามันยาก เวลาที่คุณคิดเป็นภาษาอังกฤษมันจะงงๆนิดนึงนะ แต่ว่าถ้าคุณมีประโยคพวกนี้นะ คุณสามารถเอาไปใช้ได้เลยค่ะ Nobody said it was easy. Nobody said it was easy, but no one ever said it would be so hard. โอ้โห มีการเรียง ถ้าคือวิเคราะห์กันมากก็มีความลึกซึ้งนิดนึงนะ Nobody said it was easy ก็คือไม่มีใครเคยบอก เคยบอก เอาเคยมาจากไหนอะ said ไงคะ said เป็น verb ช่องสอง เป็นกริยาที่บอกว่ามีสิ่งนี้เกิดขึ้นในอดีตนะ ก็มีคำว่าเคยไงภาษาไทย Nobody said it was easy ไม่มีใครเคยบอกนะว่ามันง่าย It was easy, but no one ever said. Ever เนี่ยใส่เข้าไปนะคะ เป็น adverb นะ เพิ่มความหมายว่าไม่มีใครเคยที่จะพูดเลยนะ No one ever said it would be so hard ว่ามันจะยากมากเลย It would be so hard ตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นการพูดภาษาอังกฤษแบบรัวๆนะคะ ก็ไม่มีใครบอกเลยนะว่ามันง่าย แต่ก็ไม่มีใครพูดนะว่ามันยาก ยากจนเกินไปเนี่ยไม่มี Nobody said it was easy, but no one ever said it would be so hard. พูดตามค่ะ Nobody said it said it said it เริ่มเชื่อมเสียงนะคะ said มีดอเด็กเนาะ said d d ไปเชื่อมกับ it เป็น said it. Nobody said it was easy. Was easy. Easy มาจากไหน มาจาก was นะคะ was มีเสียง z ข้างหลังนะคะ ไปเชื่อมกับ easy เป็น was easy. Nobody said it was easy. การเชื่อมเสียงเกิดขึ้นถ้าเราพูดเร็ว ถ้าเราพูดไม่เร็ว มันไม่เชื่อมค่ะ Nobody said it was easy. Nobody said it was easy, but no one ever one มีนอหนูไปเชื่อมกับ ever เป็น never. No one never No one ever said it would be so hard. ฝรั่งเนี่ยอ้าปากปุ๊บนะคะ เสียงเชื่อมกันทันทีค่ะ Nobody said it was easy, but no one ever said it would be so hard. Nobody said it was easy. Nobody said it was easy. Nobody said it was easy. But no one ever said it would be so hard. But no one ever said it would be so hard. But no one ever said it would be so hard. เสียงนี้วนไปอยู่ในหัวนะคะ อ่า โอเค ประโยคนี้ยาวนะ ใช้เวลาท่องนิดนึง ถ้าใครจะใช้ต่อนะคะ อ่ะ โอเค ต่อค่ะ ฉันจะแก้ไขเรื่องนี้ด้วยตัวฉันเอง ด้วยตัวฉันเองเนี่ยก็คือ myself myself อ่ะ ฉันจะแก้เอง I'll fix this by myself. I'll fix this by myself. สมมุติว่าเรานั่งนั่งอยู่นะคะ น้ำหนักเยอะค่ะช่วงนี้ เก้าอี้หักค่ะ <laughs> เราบอกเพื่อนไม่ต้องห่วงแก เดี๋ยวฉันซ่อมเอง I'll fix this by myself. หรือว่าถ้าคุณมีปัญหาที่คุณสามารถแก้ได้ด้วยตัวเองนะคะ คุณก็สามารถบอกเพื่อนที่เป็นห่วงคุณว่า I'll fix this by myself. I'll fix this by myself. Myself มีเสียงข้างหลังด้วยนะคะ อย่าลืมเสียง myself myself. I'll fix this this คำว่า this นะคะ คือเสียงสอเสือกัดลิ้น แบบมีอือตรงคอ this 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 เนี่ย มันจะมีความสั่นนะคะจั๊กจี้ตรงปากนิดหน่อย this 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 I'll fix this. I'll fix this ถ้าคุณออกไม่ได้ออกเป็นดอเด็กค่ะง่ายๆ I'll fix this by myself. I'll fix this by myself. อ่า ทีนี้เรารู้วิธีการใช้แล้วนะคะ เราจะมาทบทวนด้วยการอ่านอีกครั้งค่ะ อ่านพร้อมกันพร้อมพลอยดังๆนะคะ ถ้าคุณอยู่คนเดียว ถ้าคุณเปิดดูตรงทีวีเนี่ย ไม่มีใครอยู่ข้างคุณเลย คุณตะโกนได้เลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ พร้อมแล้วมา ไปค่ะ You don't know how lovely you are. You don't know how lovely you are. It's up to you. It's up to you. It doesn't matter. It doesn't matter.
What do you expect me to say? What do you expect me to say? Who cares? Who cares? What do you want me to do? What do you want me to do? Did the food meet your expectation? Did the food meet your expectation? Did the food meet your expectation? Go for it. Go for it. Nobody said it was easy, but no one ever said it would be so hard. Nobody said it was easy, but no one ever said it would be so hard. I'll fix this by myself. I'll fix this by myself. ถ้าคุณชอบประโยคแบบนี้นะคะพลอยมีให้คุณอีก หนึ่งพัน ประโยคบวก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 นะคะ ที่จะมีคำแปลแบบภาษาพูดนะคะ มีวิธีการอ่านให้คุณอ่านตามได้เลยนะคะ แล้วก็มีคำอธิบายเพิ่มเติม ถ้าคุณได้เรียนแบบเป็น audio นะคะพลอยก็จะมีการออกเสียงให้คุณดูพลอยพูดคุณพูดตามพลอยพูดคุณพูดตามนะคะให้คุณได้ฝึกประโยคเดิมๆซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆคุณจะได้มีความมั่นใจในการสื่อสารนะ ใช้ประโยคเป็นรู้ว่าใช้ตอนไหนนะคะแล้วก็ออกเสียงได้แบบที่ฝรั่งเข้าใจค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถเป็นเจ้าของคู่มือพูดอังกฤษมั่นใจ Magic Talk ได้แล้ววันนี้นะคะ แอดไปที่ at englishsmile at englishsmile ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็หวังว่าคุณจะได้ประโยคที่สวยๆเอาไปฝึกใช้ได้คำศัพท์สวยๆเอาไว้ฝึกอ่านนะคะ แล้วก็มีความมั่นใจในการสื่อสารมากขึ้นทุกๆวันค่ะพลอยก็ขอขอบคุณนะคะที่คุณกดไลค์กดแชร์และติดตามกันทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น YouTube Instagram Facebook นะคะ ยังไงก็เรามาพบกันนะคะ ในวิดีโอต่อๆไปพลอยจะเอาอะไรมาให้คุณได้เรียนอีกนะคะ ก็รอติดตามกันนะคะ แล้วยังไงวันนี้นะคะ ก็ขอบพระคุณค่ะ ขอให้มีวันที่ดีนะคะ Have a nice day. Bye. Nobody said it was easy, but no one ever said it was be <laughs> เอาไปหนึ่งสองสาม No one นั้นคำนั้นภาษาไทย มันจะต้องเป็น expectation นะคะ แบบเสียงสูงนิดนึงตรงตรงท้ายนะคะ Did the <laughs> ลิ้นพันกันไม่เนี่ยชาว English smile <laughs> ตลกตัวเองเอาใหม่หนึ่งสองสามเนี่ยชาว English smile ทุกคนนะคะ เป็นคน nice มากเลยอะ
Eyes, I just need you by my side.